ถ้าจะ้บรีสประโยคเขาว่าเลี้ยงค่ะเขาเลี้ยงแบบอาสมมติเราไปกินข้าวเราเราจะเลี้ยงเราไปซื้อของเราเลี้ยงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ภาษาบรีสจะพูดได้ประมาณนี้ค่ะเบอร์ลันเจอเบอร์ลันเจอเบลันเจอนะคะถ้าเกิดว่าอ่าฉันเลี้ยงฉันเลี้ยงใชยเบลันเจอเซยเบลันเจอเซยเบลันเจอถ้าเกิดจะบอกว่าฉันเลี้ยงเธอนะใชยเบลันเจออวะเซยเบลันเจออวะเซยเบลันเจออวะเซยเบลันเจอ ว่าเราการจะบอกเพื่อนเรานะคะให้เขาอะเลี้ยงเราหน่อยก็คือจ่ายตังค์ให้เราหน่อยเนาะก็คือเราจะสามารถพูดด้วยแบบนี้ค่ะอออว่า b l s ่ i ออบลั n c h e s ออบลันเลี้ยงหน่อยสิเลี้ยงหน่อยจ่ายตังค์ให้เราหน่อยนะอ๋อบล a n c h e v a อวคิดจะนำปักครีมนี้ไปกับอีกแลัด์ในทีวีตู้ปรชจะกลับม e นมันดีมาสุดคเลยกอ๋ออ Belanja lah kita awak kayu, kaya Awak oh, belanja lah kita Seratus je Seratus ringgit je Awak oh, belanja lah kita Ah Boleh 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 Okey Berapa ya Ah eh. Awak Kita nak buku ni Kita nak buku ni sebab kita dah, dah, dah lama dah tengok Tapi Tapi kita tak bawa duit Kita duit, tak ada, duit, duit sekarang Awak boleh belanja kita tak Jaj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  Awak nak kita belanja awak lagi ke Belanja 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 Ah, yelah yelah อเออ Apple Pay ได้หมดีมากขอบค่อาวะอาวะเดี๋ยวรดื่มไอ้นี่เอาไปลังจิลาบลัจิลาคิดเตอร์ไม่รีบกินสิไม่รีบกินสลัจิลาไปแล้วนะฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมนี่หน่อยหลายรอบละ